สวัสดีครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกินกันเองครับวันนี้ไปแถวคู้บอนดีกว่าว่าจะวันนี้ว่าจะไป
ก่อนอีกแล้ว
ซอย27มีคนถามมาว่าพี่เพชรทำไมมึงไปแถวคู้บอนบ่อยยังวะไอชิบหายมันแถวบ้านกู มีโอกาสที่จะไปไกลๆบ้างนะเดี๋ยวเราเข้าไปกินในคู้บอนซอย27ดีกว่าตอนนี้นั่งร้านคนอยู่เยอะเนี่ยซอยนี้แหละขวา เนี่ยทางขวามีร้านอยู่อ่ะน่าสนนะไปร้านนี้ดีกว่าร้านนี้ดีกว่าร้านนี้ดีกว่า ไปลองร้านนี้ดีกว่า เนี่ย ไปลองร้านนี้นะ มา สุ่มเลยสุ่มเลยสุ่มแดกข้างทาง ไฟลุกเลยว่ะ โอ้โห ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้อะ ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองเลยดีกว่า เราอยู่ร้านเจ๊อ้อยครับอยู่ในคู้บอนซอย27ร้านนี้เขาก็มีหลายอย่างเลยนะ หมี่ซั่วโซบะสุกี้น้ำแห้งราดหน้าผัดซีอิ๊วผัดไทยวุ้นเส้นขนมผักกาด หอยทอดหลายอย่างเลยผมสั่งอันนี้มาลอง ผัดไทยกุ้งสด มีถั่ว โอ้โหดูกุ้งดิเกียกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย เอาเป็นหนึ่งตัว ตัวใหญ่อะ คลุกก่อน ชิมเลย เส้นจะเป็นแบบนี้นะหยิบตักขึ้นมาเป็นก้อนๆ
ต้องปรุงไหม
มีรสชาติมีรสชาติ มีรสชาติ มีความหวาน
เอา เอาผักนั่นอ๋อมีอยู่นะ
ง่ายเอาถ้ามีผักเอา ใส่มะนาวนะ
ขอผักกับมะนาวหน่อยค่ะ
ผัดไทยพี่ อันนี้กินแบบไม่ปรุงเลยนะมันแบบมาจากกระทะเลยอ่ะ ได้ว่ะ ไม่ได้ ขนาดไม่ปรุงยังอร่อยอ่ะ เติมผักหน่อยนะรสจัด นี่เขาก็มีน้ำปลาพริกเพราะว่า เหมือนกับว่ามีตามสั่งด้วยไงพวก
อืมหลากหลาย
ข้าวตามสั่งหลากหลายเลย ข้างทางเลย
ขอบคุณค่ะ
นะครับ นี่มาแล้ว ทุกอย่างผัดไทยโดยเฉพาะ ขอใส่มะนาวหน่อยนะ ถั่วงอก นี่เขาเรียกผักอะไรวะ ที่เขากินกับผัดไทยอ่ะนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ใส่มะนาวเข้าไปละ อร่อยอ่ะ อร่อยเลยครับ ราคาไม่รู้เท่าไหร่นะเดี๋ยวมาบอก เดี๋ยวบอกราคากินเสร็จก่อน อร่อยลอยลอยลอย มากุ้งตัวขนาดนี้ เอาไป4 ดาว4เลย เมนูต่อไปครับ กะเพรารวมมิตรไข่ดาวเย็ดแค่ ดูกุ้งนี่ ปลาหมึกนี่ หมู โอ้โห ผมยังไม่ปรุงนะผมขอชิมกะเพราก่อนเลย กะเพราที่นี่เขาก็จะใส่พริกใส่ใบกะเพราอ่ะ รสชาติดีมีความเค็มมีความเผ็ด ไม่จืดครับอร่อยมาก อร่อยมากครับ ขอกิน ปลาหมึก ติดข้าวหน่อย ปลาหมึกสดมากเลยตัวใหญ่ด้วยดูดินะ ตัวใหญ่นะ อร่อยมาก โดนน้ำปลาพริกหน่อยนะ เฉียบเลยอ่ะ กุ้งตัวมันไซส์เนี้ย ข้าวบึ้มเลยไข่ดาว เอาไปสี่ เลยครับความอร่อย สุดยอด กิน เราสั่งมาอีกหนึ่งอย่างครับ เรียกว่าหอยทอด ดูหอยทอดเลย ราดซอส มาเป็นขวดเลยเฮีย เหมือนรู้ว่ากิน
แบบกรอบกรอบหรือนิ่ม
กรอบหรือนิ่ม กรอบครับ ถ้านิ่มเดี๋ยวมันจะเป็นออส่วน มาเป็นขวดครับ กินหมดได้มันกินไปเลย
บางที่นะต้องขอเพิ่ม
นี่นะ กินหอย กินตรงแป้งกินถั่วงอก รสโคตรดีเลย มันเด็ดมากเลย แต่เดือดซอสรับอีกจะจืดๆอร่อยแล้ว
บางที่ก็จะแบบเป็นซอสพริกไปอย่างเดียว
นี่เหมือน มีพริกด้วยนะในเนี้ยอร่อยอ่ะกรอบ เด็ดว่ะ เด็ดมากเลยอ่ะ ตรงนี้มันกรอบมากเลยอ่ะ สุดกรอบนะหอยทอดสุดกรอบเลย เนี่ยไม่ยินหรอก
ไม่ได้ยินหรอกไม่มีเงินใหม่ซื้อใหม่
จ้า ไม่ยิน อร่อยมากกรอบ แล้ว4 ดาวเลยรสชาตินี้ สุดยอด ผัดไทยหอยทอดกะเพรา อร่อย เลือกไม่ถูกเลยกินอะไรดี อร่อยหมดเลย อิ่มมาก อร่อยมากเลยครับ นี่ชื่อร้านเจ๊อ้อยคนไหนชื่อเจ๊อ้อยเนี่ย อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแหม รสชาติดีมากเลยครับ ขายมากี่ปีฮะ30 กว่าปี รสชาติดีมากนะครับ ขายหลายอย่างด้วยนะ ใครกลัวมาแล้วรอนานก็โทรมาสั่งก่อนได้นะครับที่เบอร์นี้นะครับ โอ้ยอร่อยผมกินแล้ว สั่งไป3 อย่างรสชาติดีมาก อยู่ตรงนี้เลย คู้บอน27แยก20นะลองมาดูครับพี่น้อง รสปากเจ๊อ้อยเขาดีจริงๆว่ะ สุ่มแดกข้างทาง สุ่ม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